เบื้องต้นเนี่ยที่ท่านฝึกเอาไว้าอาจารย์ยวัถบวชชัยวัฒนี่เพื่อมาแก้ตรงนี้เพื่อเราเป็นวิปัสสนูถ้าเรามีพื้นฐานตรงนี้ดีเราจะเป็นม่นานเพราะว่าตัวสําน,นึกตัวอ่อนโยนมันจะเข้ามาแต่ถ้าหากว่าสําน,นึกหรือว่าตรงนี้ไม่ได้พัฒนามาดีก็จะยากอยู่ก็จะมาติดอยู่แค่วิปัสสนูเพราะนั้นปัจจุบันมีพระที่ปฏิบัติไปครึ่งกลางๆแล้วก็กลับมาตั้งที่เดิมเนี่ยก็เพราะขาดคุณธรรมตรงนี้ แล้วกุบาอาจารย์ทุกวันนี้ส่วนใหญ่ก็ที่เป็นพระวิปัสนาเนี่ยมีน้อยนุ่นมีน้อยก็เวลากุระบุตรบวชเข้ามาก็ไม่ได้ฝึกฝนกุระบุตรให้ถูกต้องบวชมาก็ใช้งานกันเลยนี่นะมันก็พอไปปฏิบัติวิปัสนาได้ระดับหนึ่งมันไม่พ้นรอวิปัสสนาเพราะพื้นฐานตรงนี้ไม่ได้ฝึกมาอันนี้ส่วนหนึ่งนะแค่สาหรับคนที่ทําความเพียรไม่ค่อยขาดนะมันจะข้ามตรงนี้ไปได้ถือว่าวเฉยกัน ถึงแม้ว่าไม่ได้ฝึกพื้นฐานคุณจะทมเบื้องต้นมาแต่ว่าทําความเพียรไม่ขาดตังนี้มันจะเป็นเฉเฉยเพราะฉะนั้นหลังจากปีสองห้าสองเก้าอามารู้จักตัวนี้ชัดเจนนะทั้งจากปีนั้นมาเมาเก็บอารมณ์ไม่ค่อยขาดก็นะจัดดีทีดบ้างถ้ามีพระเนรไปอยู่ด้วยก็พาเข้าค่ายบางพาเข้าดีชิดเรื่อยๆตัวเองก็ได้ทดําเรื่อยๆมันก็ทําให้ข้ามตรงนั้นไปได้ฉะนั้นเองใน ุดของหลวงพ่อเทียนเนี่ยท่านถึงท่านมันแต่สมัยท่านบวชเป็นเองตั้งแต่อายุสิบเอ็ดจนมาถึงอายุเท่าไหร่ท่านบวชเป็นเองนหลายปีเหมือนกันนะช่วงนั้นท่าก็ฝึกอาจาริวัติบัญชาวัติเป็นนิสัยของท่านมาก็ทําให้ความอ่อนน้อมของตนนี่มันดีตรงีม้ว่าทําให้ปัญญาละเอียดทำให้ปัญญามันแหลมคมแต่ความแข็งกระด้างนี่มันมันมีปัญญาแบบแต่แข็งเนี่ยแต่ว่ามันมันปลอกนะมันเหล็ก แข็งจริงแต่มันเปราะแต่ถ้าหากว่าความอ่อนน้อมถ่อมตนทําให้แข็งแต่ขณะเดียวกันมันเหนียวนะมันเหนียวมันไม่เปราะง่ายเมื่อโดนลมกระทบกัทนั้นเองในจุดนี้เราฝึกฝนปฏิบัติไปแล้วก็ไปรู้จักรายละเอียดอะไรมากขึ้นมากขึ้นเมื่อเห็นสภาวะนามธรรมรายละเอียดประณีตมากขึ้นแล้วก็ปฏิบัติได้มากขึ้นมอนมันรากไม้มันก็ไปมันไปเรื่อย ยิ่งไปไกลเท่าไหร่มันก็ยิ่งไปหาธาตุอาหารได้มากหาน้ำได้ลึกหน้าแหลงก็ไม่ตายเนี่ยพราะากไปลึกเหมือนกันตัวอ่อนน้องของตนเนี่ยมันจะทําให้รากของจิตลงไปลึกไปซึมซับเอาธาตุแห่ธรรมธาตุต่างๆมีเรี่ยงตัวสภาวะปัญญาปัญญาตนี้ก็จะเริ่มเติบโตออกมาออกผลไปตามลำดับทีนี้วิธีแก้มีปัสสนูให้ัศนณะนอย่างนี้นะก็คือ ทความเพียรบ่อยๆปรรลุความเพียนบ่อยถึงจะรู้แล้วก็ตามอย่าทิ้งค,ความเียีแต่มาตั้งแต่ปฏิบัติมาก็ไม่ได้คิดตัวเองว่ารู้อะไรคิดว่าตัวเองเป็นผู้ใหม่แล้วก็ไม่รู้อะไรเลยก่อนทําให้เราไม่ประมาทแล้วก็ปฏิบัติเรื่อยๆแต่ถ้าเราคิดว่าเราเป็นผู้เก่าเป็นครูอาจารย์รู้ดีแล้วแล้วเราก็ประมาทแล้วก็จะจะไปสอนไปชี้คนอื่นแล้วก็ไม่ค่อยปรรลุความเพียนอันนี้ส่วนหนึ่งตัวนี้ศาสนาแก้โดยวิธีการพยายาม อะไรเกิดขึ้นก็ตามทําความเพียรไว้ก่อนไปอยู่กับลูกกำนางบ่อยๆไปอยู่กับลูกกำนามบ่อยๆมันทิ้งทิ้งทิ้ความคิดทิ้งการตุกแต่ไอ้ตัวอยากดีอยากสอนอยากพูดอยากเทศก็จะค่อยๆหายไปค่อยหายไปแล้วก็ค่อยระวังใหม่นะที่ที้มาตัววิปลาสอันนี้สาคัญอยู่ วิปปาตนี่หมายความว่าสาคัญผิดคนละเรื่องเลยานะแต่ตามตำราบอกว่าสําคัญสิ่งที่ไม่เที่ยนว่าเป็นของเที่ยงสําคัญสิ่งที่เป็นทุกว่าเป็นสุขสาคัญสิ่งที่ว่าไม่มีตัวตนเป็นตัวตนถ้าใช้คําว่าสัญญาวิปป่าตแต่ที่ในี่ในภาคปฏิบัติมันเป็นยังไงในภาคปฏิบัติก็คือมันไปได้สภาวะประมัตเบื้องต้งนคือสัมผัสความรู้สึกตัวอะไรไว้ชัดเจน มากแต่ที่นี้ไปสําคัญความรู้สึกตัวที่เป็นปรมาจนะั้เป็นอัตตาเข้าไปนะเป็นอัตตาอีกชั้นหนึ่งความจริงตรงนี้ในศาสนาพราหมณ์ถึงจุดนี้นะเขาสําคัญสภาวะประมาจารยเป็นพระเจ้าเป็นสิ่งสูงสุดเราถึงารรุ่อรอรู้จักศาสนาพุทธกับศาสนาพราหมณ์ต่างกันตรงนี้เองศาส,สนาฮินดูพอพูดได้ศาสนาพอไปสัมผัสปรมาตาปั๊บ ็เห็นปรมตเิเยงแต่ว่าสักปรมัคิคือความรู้สึกแล้วมันจะดีมันจะลึกมันจะซึ้งขนาดไหนก็คือสภาวะของธรรมชาติเป็นธรรมนิยามเปินกฎของธรรมเป็นอย่างนั้นแต่ว่าศาสนารามเนี่ยเขาปลูกฝังเรื่องนั้นมาก่อนพอเขาไปสัมผัสธรรปั๊บเนี่ยเขาก็เห็นว่าเป็นท่าน,นใช้อีกคำใช้ว่ามหาตรมันเป็นอาตาใหญ่จะกเขาไปสมมุติเป็นพระเจ้าสูงสุดเป็นพรหมไปศาส,สนาธรรมก็เกิดขึ้นเพราะ ก็ใกล้เคียงพุทธศาสนาก็ต่างเราสัมผัสปรมัดเหมือนกันแต่พุทธศาสนาเห็นตัวสภาวะปรมั์เป็นเป็นญาณเป็นปัญญาแต่ในศาสนาต่างนั้นเห็นภาวะปรมัดตรงนี้เป็นเป็นอัตตาเป็นพระเจ้าเป็นเทพเป็นพรหม์เป็นอะไรขึ้นไปเป็นสมมติไปทางนั้นตรงนี้คือความแตกต่างใกล้เคียงกันถว่าเป็นภาวะปรมัดเหมือนกันแต่ว่าเป็นภาวะปรมัดเบื้องต้นแต่ถ้าเมื่อเราไม่ ไม่เข้าไปติดสภาวะประมามะที่เป็นอีกก็กลายเป็นปรัตะเบื้องสูงไปนะคือเป็นมรรคผลนิพพานดังนั้นถ้าหากว่าคนไปติดอารมณ์วิปราสก,ก็คือไปสําคัญสภาวะประมามะนั้นเป็นนิจจังสุขังอัตตาอัตตา็าตา้วยแต่แต่ว่าในการเข้าใจรู้ตามยานปัญญาของพุทธศาสนาแล้วก็ให้เป็นเหนืออนิจจังทุกขังอนัตตาและให้เป็นนอนิจจังสุขังอัตตาด้วยทั้งสอง ท้งลบทั้งบวกไปทั้งเหนือลบเหนือบวกนะมันก็จะเป็นสภาวะที่เป็นมรรคเป็นผลจิตของเราก็จะมาอยู่กับตัวปัจจุบันมั่นคงยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเพราะนั้นในคนที่แกคนที่ไปติดวิปลาสที่แกยากนะมัคแก้ไม่ตกเลยนะเว้นแต่ว่ามีพื้นฐานมาดีอย่างที่กล่าวมาแล้วมีพื้นฐานมาดีก็จะเ,เชื่อฟังครูบาอาจารย์แกต,ต้องไปหาครูบาอาจารย์ที่มี ที่ตัวเองเขาลงนับถือมากๆแตไปหาครูบาอาจารย์ที่ที่หมายความมอบก,กายถวา,ายชีวิตให้ท่านได้ท่านจะบอกให้ทาอะไรทาทั้งหมดเออดังนั้นแก่ได้แต่ส่วนใหญ่พอมาติดตรงนี้แล้วไม่มันมันไม่มไมค่อยเชื่อครูบาอาจารย์แล้วก็ถือว่าตัวเองดีกว่าหรือเหนือกว่าเพราะว่ามันเกิดมานะขึ้นมาลึกๆนะตรงนี้ก็ท่านบอกว่ามันก็เป็นวิบากกรรมดีเหมือนกันเป็นวิบากกรรมดังนั้นพระนักปฏิบัติของเราในประเทศไทยที่ท่านเข้าป่าเข้าดงเข้าคงเข้าทําและรู้เรื่องนี้ มากมายเนี่ยพอไปติดวิปัสสนูกับอินเตานเนี่ยไปจอดตรงนั้นเลยเพราะไม่มีครูบาอาจารย์ถามแก้ให้ไปจอดตรงนั้นก็ออกไปเป็นศาสนาพราหมณ์ออกเป็นนิ่เป็นครั้งศักดิ์สิทธิ์เป็นรูปเป็นเหรียญเป็นอะไรกางเป็นเป็นพราหมณ์ไปใช่ไหมป้าเราเต็มไปด้วยสิ่งเหล่านี้ก็เพราะว่าไปไม่ถึงข้ามไม่พ้นตัววิปัสสนูจินเตานอวิปปะราข้ามไม่พ้นตรงนี้ก็ไปจริงมันก็ออกมา อย่างรูปแบบที่เราเห็นนะ,ะการทำในเรื่องออกมาเป็นเรื่องของวัตถุออกามันเะป็นเรื่องของวัตถุในศาสนาพุทธศาสนาฝ่ายมาหาญานก็จะจิดูนี่เยอะนะเราจะเห็นออกมารูปแบบต่างๆนะเรื่องเรื่อง,งร,งา,งา,รนะงอาวของพรงศักดิ์สนะิทธิ์นิวิตสีแสงอวัตถุขุทตรูปหรือว่ารูปเหรียญอะรต่างๆที่ออกมาเป็นการหาเป็นมุน,าาเ,ปน,มนเป็นยันเป็นออกมาหลากหลายมาก ก็เลยถูกศาสนาผ่ากลึนลงจิงแล้วก็ปฏิบัติพวกเนี่ยไปไปถึงระดับหนึ่งไปไม่พ้นไปกิจตรงนั้นสามารถที่จะยิมิตสร้างวัดว่าอารามสร้างเจดีย์อะไรก็เป็นผลดีเหมือนกันนะแต่ว่ามันไม่ได้ทําให้คนทนทุกข์หัือเองเพราะนั้นในประเทศไทยก็มีสิ่งนี้มากมายนะการปฏิบัติของวิธีการนัวเทียนเนี่ยท่านท่านบอกวิธีแก้ไปตามขานะรในวิธีการของอาจารย์หรือน้มาก็เคยได้ยินท่านพูดถึงในเรื่อง ล่านี้นะพูดถึงเรื่องของจินต,ตยาณวิปสัสณวิปลาพูดถึงไม่ชัดแล้วก็ไม่ได้พูดถึงวิธีแก้ด้วยแต่พระเถรท่าชี้วิธีแก้ไปทุกขั้นตอนตอก็ควรจะแก้อย่างไรนะนั้นในตัววิปัสจินตยาวิปลาดเนี่ยก็แก้ด้วยวิธีที่ว่าถ้าคนไหนประลบความเพียรถูกต้องประจําแล้วมันจะไม่เป็นวิปรลาดแต่ถ้าหากเาทําความเพียรทิ้งห่างวายาจารวก็ไม่ควรหความ,าาาวมาสําคัญ ตรงนี้พอไปติดพักมันจะหาทางแก้ไม่ได้ก็ว่าจัดก็ไม่ได้ถึงก็ต้องต้องก็ต้องเป็นไปตามกรรมดังนั้นเราก็พยายามมาทความเพียรโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีคำขุมูลที่สําคัญในการแก้ปัญหาเราด้วยกันโยนิโสมนัส,สการคือให้แยกคายขีท่วนเอาไว้ในการทาอย่าทำอะไรแบบลวกล่วงความเพียรเมือการเวลาเราเทียนท่านสาธิตในการปีนเดียวกทท่านเจียละเอียดมากในการ ลุกในการเคลื่อนอะไรต่างๆแต่ไม่ถึงกับช้านะแต่ว่าเห็นขั้นตอนต้องการเคลื่อนไหวอะไรต่างๆชัดเจนทุกขั้นตอนมิเรียกว่าความแยกคายแต่แรกนี่ต้องมาแยกคายในรูปนามก่อนมื่อเราสามารถแยกขายในรูปนามทุกขั้นตอนปัน๊บเลยเวลาความคิดการปรุงแต่งไม่ว่าดีไม่ว่าไม่ดีเกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะเห็นชัด